สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับกะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับบ่ได้พ้อกันโดนนะครับเนาะกะ แวะมาหาคุณพ่อคือเก่าแหละครับว่าเห็นว่างานแล้วแล้ว สี่หลังนี่แหละครับสี่หลังก็สิแม่นสี่หลังนี่ละ แก มาบัดนี้ก็บ่ได้มาหาเราโดนนะครับเนาะเราก็เฮ็ดไว้บักหลายเลยครับ ก็สิแม่นแล้วเวียกแล้วงานแล้วเอาแล้วเป็นจังไดก็ ไปถามผู้เจ้าของผู้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งเป็นจังไดไปจังไดมาจังไดอ่ะ นี่ครับโอ้นั่งอยู่นี่เอาคุณพ่อเฉวียนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้บ่ได้พ้อกันโดนคือแต่งตัวรอเลยครับมื้อนี้สิไปไสครับ
โอ้ก็แต่งตัวยังเป็นเสมอมีคนรอนะลูกเอ้ย
เปิดร้านเป็นทางการแล้วแม่นว่าบัดเนี่ย
ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
ครับ
นั่งเฮ็ดเพนียดอย่างเดียวเลยบัดเนี่ย
ทางเห็นปัญญากับต้นออกนี่ ก็ไปออก
แล้วเวียกแล้วเข้าแล้วแล้วบ่แล้วตัว
งาน เขาก็ขึ้นบ้านแล้ว
ขึ้นบ้านแล้วเรียบร้อย เปิดร้านนะครับผมคุณพ่อเฮา เปิดร้านยังเป็นทางการคือเก่าแล้วครับนี่มา สนใจแน่ใดได้ครับบัดนี้เรา เป็นรุ่นใหม่ว่าซั่นว่าเราว่าเพนียดนะ กระโจมใหญ่กว่าเก่านิดหน่อย ใหญ่แล้วก็เตี้ยลงบ่พอหรือจังได
บ่เตี้ยขนาดเก่าแต่ว่า
ขนาดเก่าแต่ว่าหังกว้างกว่าเก่าแม่นบ่
สงเออสงกวดสงกวก็เก่า
โอ้เป็นทรงกว้างกว่าเก่าอยู่ครับเนี่ย ก็นี่แหละครับ ราคา 1,100 บาทรวมส่งเหมือนเดิม
สูงบ่ได้หรอกยานมันตกบ่ถึง
ราคายังราคาเดิมอยู่ครับปีหน้าครับค่อยสิปรับราคาใหม่กับคุณพ่อ ปีนี้นะครับเนาะไอ้ท่านใดหรือว่าคุณพ่ออาจารย์ท่านใดที่สั่งกับผมเข้ามา ก็30คิวสุดท้ายนี่นะครับที่ว่ารับไว้เป็นราคาเก่าแล้วก็ เคลียร์งานตัวนี้เสร็จทุกคิวเลยนะครับเนาะปีหน้าปีต่อไปก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง ก็ขึ้นเก่าบ่หลายครับเพราะว่า ก็ค่าลวดค่ากาวอิหยังมันก็
แพง
แพงก็ต้องขอการขึ้นนิดหน่อยนะครับเนาะพออยู่ได้ ครับ อันเฮ็ดขึ้นโค้งไว้จากอันล่ะคุณพ่อ
12
ชุดเนี่ยสิมี12หลัง
แม่น
แต่ว่าแล้วๆ4
แล้วสี่
รอบต่อไปก็เฮ็ดอีก4
เนี่ยรอบละสี่
อ๋อรอบละ4อ่ะนี่ครับ ก็สิเป็น ไม้ธรรมชาติทุกหลังนะครับเนาะเป็นอกไม้ตะโก คอนไหนอาจจะเป็นเคี้ยเกี้ยวเนี่ยหรือว่าเป็นเคี้ยธรรมดาเนี่ยหรืออาจจะเป็น ส่วนมากสิเป็นเคี้ยแหละครับนอกจากสักเครือสิเบิดคุณพ่อเขาจะได้เอาไม้ตะโกใส่ให้ แล้วก็ส่วนค้อน รู้สึกว่าหลังนี่สิเป็นไม้สาแกแม่นบ่พ่อไม้แกเนาะ
แม่น
ไม้แกมีอันเดียวครับ นอกนั้นจะเป็นไม้ตะโกเบิดนี่เพราะว่าหลังนี้เราไปได้ไม้แกมาใส่บุ่นเนี่ย ก็ โอ้งานรายละเอียด คือเก่าครับบ่ทันเฮ็ดสีผู้ใดอยากได้สีก็บอกครับบ่อยากได้สีก็ บอกครับผมเพราะว่าปกติผมก็ เน้นสีธรรมชาติอยู่แล้วครับผมก็บ่ได้พ่นจนว่าดำปื้อปานใดเพราะว่าผมก็ พ่นแค่ว่าจุดที่มันเป็นจุดขาวหรือว่าจุดเหลี่ยมมองใดที่ว่า เฮามองแล้วนกที่ว่ามันสิตกใจเนี่ยมันสิตื่นเนาะครับเนาะผมก็ทำการเฮ็ดสีหมองหันครับเพราะว่าอันใดที่ว่ามันเป็นสีธรรมชาติอยู่แล้วผมก็บ่ได้เฮ็ด โอ้มารอบนี้หลายเลยครับเนี่ย โอ้นะครับ หมานพอเด้อนะท่านไปต่อจากเที่ยไปท่านได้กำขาน้ำเพิ่นไป
กำจะขายของเขาสบายจังวะตอนน้ำรอนี่แหละตอนแล้วก็มาเฮ็ดพะเนียด
เต้ ใส่ตัวใดนกต่อตัวนี้เต้
แม่น
โอ้ ตอนขอชวาง
ตอนน้ำขายไปนั่นก็ลั่นท็อป
เต้ ได้ยักแต้มแล้ว
สามเฮ็ดพะเนียดคอนบน
โอ้เด้ เต้
คอนบนน้อยนี่
โอ้เห็ดพะเนียดค้อนบนน้อยติดเฉลย 3แต้มแล้วเนี่ย
สาม แม่น
เป็นไหนคัดเสียงไว้ว่านก3แต้มได้นะมันเป็นไหน
โอ้ ย แต่ก็ว่า ซุมื้อนี้มันไม่นกเสียงใหญ่เนาะ แต่เสียงกลางๆพันๆก็ว่า ใครเติบนั่นแหละขันก็จะละ ตัวได้มือนั่นนี่น่ะได้มือวัดนี่นี่ขันน่ะ
โอ้ บ่มีนกเสียงใหญ่เลยมันเถอะ
บ่
ไปหาใส่ก็บ่เห็นเตะ
บ่มี บ่ปรากฏว่านกเสียงใหญ่บ้านเฮานก
เบิดแล้วเนาะหายากเนาะพอเนาะนกเขาชวาเสียงใหญ่เนี่ย
มันบ่มีแล้ว มันบ่มีแล้ว
โอ้มันบ่มีแนวคือว่าล่ะส่วนมากสิเป็นเสียงกลางเสียงกลางพันๆเสียงเปิด
มันเสียงน้อย หาลังมือมันเข่าแถวขึ้นมาเผาเลย ซึ่งจะเสียวมาหยัง ปล่อย
ต่อมาแล้วก็ปล่อย
เพิ่มแล้วก็ปล่อย ก็ขึ้นใช้ว่ามันสิถือบ่สินะ ว่าคนเนี่ยคอนเทิงมันสิถือบ่มันตบ้อยู่บ่สิ
โอ ก็ตบอยู่
เว้ยขันมันเหยียบมันอยู่เหยียบปั๊บปั๊บแล้วล่ะ
ยังวะ
มันจะเหยียบให้
บ่พลาดเลย
บ่ ตามที่ มันตบนี่บ่ทันพลาด
นี่ครับ
เด้หลังมัน
โอ้นี่หลังนี่หลังพะเนียดคนบนนกเขาชวา เดี๋ยวผมไปขึ้นพะเนียดเช็คเบื้องแต่ละหลังครับผมสิเป็นจังได
บักเขาของพญดงเนี่ย
ขึ้นพะเนียดเรียบร้อย ให้ผู้ใดล่ะคุณพ่อเช็คแม่คุณพ่อ เช็คให้เนี่ย อ่ะตอดเข้ามามีไหมวะนั่นน่ะ เอาไม้มาเคลียร์เบิ่งเช็คให้เพื่อนได้ไหมเนาะ เรากัน เอาอะไรไปเลย
โอเคครับ
เอาครับลองเบิ่งนั่นดิ โอเคลั่นอยู่ครับบ่มีปัญหาหยังดอกขอแต่เหยียบ ขอแค่เหยียบว่าซั่นแล้วว่า
ขอแต่เต้นเหยียบ เหยียบคอดนะครับบ่มันเหยียบงามไหม
<laughs> เห็นเหยียบควันยังไงก็ลั่นมาเด้
โอ้ยจังได๋ก็ลั่นจังได๋ก็ถือ
นี่นะครับ เพนียดเราโอ้ยบ่ได้มาหาเรากะ หลายมื้อแล้วครับ มันสิเป็น 20 มื้อพุ่นเด้อ ตั้งแต่พุ่นนะครับ
แต่บ่ทันเกี่ยวข้าวพุ่นละ
แม่นอยู่ ตั้งแต่บ่ทันเกี่ยวข้าว
หัวก็บายมื้อ หัวก็เฮ็ดมื้อนี้ล่ะ มื้อลอยกระทง
โอ้
มื้อเฮ็ด
ตั้งแต่พุ่นพ่อก็บ่ทันได้บายเลยว่าซั่นเถาะ
บ่แล้ว ก็ยากทั้งตากข้าว
นี่ครับ
ทั้งบุญ เฮ็ดบุญผะเหวดหาพ่อใหญ่เด้ บุญกฐินผะเหวดพุ่นนะ เฮ็ดบุญกฐินหาพ่อใหญ่ หมอลำดีๆ วะ
หมอลำหยัง
หมอลำอีกาวไปหน่อย
ติ นี่นะครับ
วรวรรณ
ยกขึ้นเบิ่งนะ มันใหญ่ปานใด รุ่นใหม่น่ะ
ครับ ใหญ่ครับ 30
ความยาวเด้พ่อ ได้วัดบ่
ความยาว 93 90 93 90 95
โอ้ ใส่เอาถือเบิ่งดีๆ เบิ่งนะ โอ้ นี่ครับ มันสิเป็นทรงจังซี่บัดนี้ รุ่นใหม่ของลาวเนี่ย ใหญ่ได้แล้วเนาะ
ครับ ใหญ่กว่าเก่า
ใหญ่กว่าเก่า หลายเติบอยู่
แต่ว่าอันความสูง สูงส่ำเก่าแล้ว บัดเฮาเฮ็ดใหญ่มันทรง เดี๋ยวเบิ่งทรงเตี้ย
โอ้ ขยายออกทั้งข้างมันเถาะรุ่นเนี่ย
แม่น
ขยายออกข้างอยู่ แต่เก่ามันเท่าใดก็ รุ่นเก่าที่พ่อเฮ็ดอะ
26
26 บัดนี้เป็นเท่าใดก็
เป็น 30
โอ้ ใหญ่ครับพุ่น
ออกข้างละ 2 เซน
ก็พอดีแหละ ไปก็มองเบิ่งจังซี่ก็บ่ส่ำใหญ่คักหรอกครับ แต่ว่าก็
พอดีกับนกหางยาว
อ๋อ พอไว้กับนกต่อหมู่งามๆ เลยมันเถาะ
เออ
สิได้หางบ่หัก เอา
สบายหาง
สบายหาง
ใส่ลองเบิ่งแล้ว ตัวนั้นน่ะ หาง
หางสูงมันสิสุดพอดีเลยมันเถาะ
บ่มีหยอ
โอ้
พอดี
แต่ก็บ่ 100% หรอกครับ ว่าแม่นใส่นกแคก็หางหักคือเก่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
มีหมู่นกแคมันอยู่ใต้ตุ่มมันก็
เนาะ <laughs> แต่อยู่ในตุ่มใหญ่ๆ แท้ๆ ก็ยังหางหักว่าติ
ยังหัก
ครับ อันนี้ก็หมายถึงว่าเปรียบเทียบใส่กับพวกนกต่อซั่นดอก
ครับ ไซส์เดียวกันเบิด ผมเห็น
คัน
รุ่นนี้ไซส์เดียวกันเบิด
โอ้ อันที่ขึ้นโครงไว้อยู่กับแม่นแม่นบ่บัดเนี่ย
ไซส์เดียวกันเบิด
โอ้ นี่ครับ คือว่า คันพวกนกต่อที่ว่าบ่แคะรับรองหางบ่มีหยอบ่มีหักคุณพ่อว่า แต่ว่าถ้าเป็นนกแคะแม่นใส่โอ้ยแต่ขนาดใส่กรงมันก็ยังหางหักเนาะ
เรียกว่ากิน
ภาษาหยังเพนียดซ้ำหลังซ้ำนี่สิมาบ่หักละติ
แต่ว่าสิที่ก็จังน้อย
เป็นที่ใหญ่อยู่นะครับ นี่แหละ คือเก่าแหละครับคนผู้เก่าเฮ็ด แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่บัดเนี่ย แต่ว่าอย่างอื่นก็เป็นลักษณะเก่าเบิดแหละครับเพนียดคอนบน นี่ครับใส่บักหอยใส่อีหยังเรียบร้อย หลังนั้นกำลังขึ้นครับคาดว่ามื้ออื่นอีก อาทิตย์หนึ่งได้จักหลังเกาะสี่หลังเตี๋ยพอว่า
ประมาณ
โอ้เฉลี่ยแล้ว
ถ้าบ่มีถ้าบ่ไปทางไหน ไปส่วนมากมันจะไปนั่นล่ะ
โอ้ส่วนมากสิไป
<laughs> ส่วนมากจะไป
แต่ถ้าบ่ไปก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งสี่หลังห้าหลังได้อยู่เนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่าถ้าไปก็สิ อาทิตย์กว่านิดๆโอ้
ไปก็ไปเลยแหละ มื้ออื่นว่าสิออกจากมื้อ
นั่นเด้มื้ออื่นก็ว่าสิออกอีกแล้วออกไสล่ะ
ว่าสิไปพุ่นละทาง
เดี๋ยว
ฝั่งน้ำโพกนี่
นั่นไปอีกเที่ยไปทางนั้นน่ะ
บ่ปีนี้บ่ทันไปจักเที่ย
เดี๋ยว ฝากนาโพทางไหนเนาะ
เพราะว่าพ่อนกอ่างนกนั่นอ่างสองตัวเสียงคือมันเข้าไปกินละบุ สิไปเบิ่งกันจัก
ว่าซุมื้อนี้นกต่อดินก็หลายเนาะนก
มื้อนะ
เพนียดก็ เพนียดธรรมดานกก็รู้มาก
แม่น
ก็ใส่เพนียดค้อนบน ซุมื้อนี้ก็มีแต่หาแนวมาสู้กันกับนกป่าแหละครับเพราะนกป่ามันก็
ตะกี้พอจะดงว่าโอ้
เหนียว
ย
รู้
มันสิเหยียบให้เด้อโอ้ยข่อยบ่มักมันดอก วันนี้ว่าเฮ็ดให้ข่อยจักหลังแหน่บ่ไล่เด้อ
โอ้ตะกี้
บัดเห็นเขาต่อคือจังได้ดีแท้
เออ ตะกี้คุณพ่อดงเอาบ่มักเลยแหละติ
ว่าบอกเราเห็นแล้วก็บ่ได้ว่า
เออ
ไปลองเบิ่งจ้า
บัด เห็นลองเบิ่งไปหยังก็บ่เอา
บ่เอา
ให้ก็บ่เอา
บ่ให้เฮ็ดซื่อๆก็บ่เอา
บัดนี้หลังๆมาวางไหนก็บัดนี้
เดี๋ยวนี้มันวันเมื่อก่อนเนี่ยนกเขาแล้วมันบ่เต้นมันบ่เหยียบ
เออ
โอ้ยเฮ็ดให้ข่อยจักหลังเลยนะ ลองเบิ่งนะว่าเบิ่งเขาก็ได้ดีแท้ เห็นเขามาต่อตัวนั่นละตัวออกตุ่มละ
เออเออ เห็นเขา
เอาไปใส่มันบ่ถือบัดเขามาใส่บ่ทันได้พอ เพิ่นเนี่ยหลังก็มันพอแล้วเฮ็ด
อืม
บ่ทันพอ10 นาทีมาเอา
เต้นเหยียบเลย
เต้นเหยียบเลย
โอ้มานแสดงว่าใส่ได้เติบอยู่มันเถอะผ่าน ถือว่าผ่านนะครับพระเดชค้อนบน
แต่ว่าผู้พอนี่มันบ่ทันได้เข้าจักเที่ยมันเป็นจังได
เออ แต่ว่าบัดผู้พอของที่พอยังมาทันมีนกเขาเลยมันฮะ
บ่ มันเป็นนกบ่ยาสิแตกยังบุนกตัวนะ
เออ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพนียด
บ่ว่าเป็นจังไดเป็นจังได
เป็นจังไดมันเถอะ เออ เจ้าของก็เลยบ่ทันได้ร้องเองเอออยากร้องเบิ่งเองอยู่แต่ว่ามันหังบ่มีนกเขาให้ไว้ติ
อยากไปลองเบิ่งเอง อยากลองเบิ่งเอง
เอาก็รุ่นต่อไปล่ะพ่อเดี๋ยวมันมีสักมื้อละมันสิเฮ็ดให้เห็นล่ะแม่ นี่แหละครับ ก็ มาเล่นนำคุณพ่อก็สิเอาไปเลยแหละครับมื้อนี้สิเอาไปซี่หลังนะอันที่เราเฮ็ดแล้วก็สิ ถือไปแล้วครับ ผมจะเอากลับไปนำเลย เพื่อสิได้เฮ็ดสี เดี๋ยวส่วนรายชื่อก็จั่งว่าเนาะครับเนาะ อาจารย์ท่านใดบ่เอาก็บอกว่าได้แล้ว แล้วก็บ่ว่ากันครับผม เพราะว่ามันบ่ได้เก็บมัดจำอยู่แล้ว สำหรับคุณพ่อหรือว่าอาจารย์ที่ว่าได้แล้วบ่เอาก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่บอกกัน ผมก็สิให้คิวต่อไปเนาะครับเนาะ นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ครับผมก็นั่งเล่นกับคุณพ่อมาแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับผม มื้อนี้ก็สิมาเอาเพนียดไปเตรียมส่ง เตรียมเฮ็ดสีแล้วครับ ก็เฮ็ดสี เฮ็ดสีแล้วก็สิได้ส่งให้คุณพ่อให้อาจารย์ที่ว่ารอโดนเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยครับ เพราะว่าที่แรกก็คุณพ่อลาวก็ติดเข้า ติดเข้าแล้วก็ว่าเฮ็ดบุญอีกว่าซั่น ของผมก็คือกันครับ ยากเข้าแล้วบ่พอแล้วก็มางานศพปู่เจ้าของอีกครับ ก็ลาวก็เสียไปเนาะครับเนาะ ก็เอา เฮาก็กลับมาเริ่มกันใหม่แล้วครับ เริ่มกันต่อละ เปิดร้านแล้วล่ะบัดเนี่ย <laughs> เปิดร้านเฮ็ดคือเก่าแล้วครับนี่ครับ บัดนี้ก็คือเก่าแล้วนะบัดเนี่ย ก็จะได้ทยอยส่งให้คุณพ่ออาจารย์เนาะครับเนาะ สำหรับที่รอมาโดน ก็ผู้ใดรอก็รอโดนก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ เพราะว่าก็ต้องเข้าใจกันนะครับ เพราะว่า <laughs> อีพ่อลาวเฮ็ดผู้เดียว คนเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวครับผม คนส่งก็ส่งได้หลายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเฮ็ดได้หลายหลัง แต่ว่าผมก็บ่ได้เขี่ยวลาวเนาะ บ่ต้องเร่งรีบหรอกครับ ให้ลาวเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันสิได้งานที่ว่ามีคุณภาพมากกว่า คันให้ลาวฟ้าวเฮ็ดเดี๋ยวมันสิบ่ได้มาตรฐาน มันสิบ่งาม มันสิบ่มาตรฐานปานใด คันให้ลาวเฮ็ดฟ้าวๆ ให้ลาวเฮ็ดไปเรื่อยๆ ตามนี่แหละครับ ตามสเต็ปลาวคือเก่า ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็คลิปนี้เนาะครับเนาะ ผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับ จะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนเข้ามานี่ครับ คุณพ่อเฉวียนขอลาไปก่อนนะ คุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ